แม่ปวดเตือนบ่อยๆปวดห่วงท้องน้อยปวดท้นปวดทีแม่ปวดไปทั่วร่างกายแม่มันช่างปวดได้ปวดดี
เป็นยังไงบ้าง
มันปวดทวี ขึ้นมา ทุก วัน ปวดท้องออกลูกแม่ปวดไปทุกเส้นขน เพราะว่าลูกของตน ออกไม่ใช่ง่ายๆแต่ ต้องออกกันแน่ ไปตามหมอมาช่วยแก้ไข ต้องออกกันให้ไม่ให้ค้างคืนมันแสนปวดท้อง
โอ้โห เป็นยังไงล่ะแม่มึง มันเป็นยังไงเนี่ยเป็นจิ้งจกหรือไง
ไม่ได้เป็นจิงโจ้
แล้วเป็นอะไร
เป็นปวดท้อง
อ้าวเฮ้ยหมอมากันดีๆแป๊บเดียวมานั่งทำขวัญท้องซะแล้ว
ก็ท้องแล้วโอ้ยผัวก็มัวแต่ยุ่งการยุ่งงานเลยลืมลูกลืมเมียเลยเนาะ
เอานี่เก้าเดือนแล้วเหรอ
เก้าเดือนแล้วจ้ะพี่จ๋า
ตายมัวแต่เข้าดงอ้อยดงมันตัดมะม่วงไม่ได้ดูเลยว่าเมียเก้าเดือนแล้ว
โอ้เก้าเดือนแล้วจ้ะ
ฉะนั้นแล้วเราต้องไปตามหมอตำแยแล้วสิ
ใช่จ้ะ
เอาทางนั้น
มันแสนปวดท้อง พี่น้องที่นั่ง
บอกไปเขาไม่ช่วยหรอกเพราะเขาเป็นชีพราหมณ์เขาไม่ใช้ปัจจัย
เอาไม่ใช่อะไรนะ
เขาเป็นพราหมณ์เขาบวช
เขาบวช
เขาไม่ยุ่งเรื่องปัจจัย
ไม่ยุ่งเรื่องปัจจัย
เออต้องบอกนุ่นพ่อหลวงนุ่น
พ่อหลวงอีกแล้วแล้วก็ไม่คิดแล้วไง ญาติญาติที่มานั่งฟังช่วยกันหนุนหลังให้หน่อย ช่วยหยิบยาดมแม่ กำลังเป็นลมใจลอย หยิบยาดมให้แม่ หน่อย แม่ กำลังเป็นลม